คุณกำลังหาคำตอบว่าจะสร้างเงินล้านจากการลงทุนได้ยังไง บางคนอาจคิดว่าต้องมีเงินก้อนใหญ่ ต้องเสี่ยงเยอะๆ หรือเก่งเรื่องการเทรดหุ้น แต่ความจริงแล้วกุญแจลับที่มหาเศรษฐีทั่วโลกใช้เหมือนกัน มีอยู่เพียงอย่างเดียว คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest นี่คือสูตรที่ Warren Buffett นักลงทุนระดับตำนานยืนยันว่าใช้ได้จริง และถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณเองก็สามารถสร้างเงินล้านจากเงินเล็กๆ ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด ตอนรู้งี้สบายไปนานแล้ว เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ เรื่องการเงินและการลงทุนแบบเข้าใจง่ายๆ เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 1. ดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร เวลาพูดถึงดอกเบี้ยทบต้น หลายคนอาจนึกถึงตัวเลข คำนวณยุ่งยาก แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังเงียบของเวลาบวกความต่อเนื่อง ที่ทำให้เงินก้อนเล็กๆ กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้อย่างมหาศาล ลองจินตนาการอีกแบบ คุณมีกระปุกออมสินเล็กๆ ทุกวันคุณหยอดเหรียญลงไป วันแรกอาจเห็นน้อย แต่พอเวลาผ่านไป 1 เดือน คุณเริ่มเห็นเงินก้อนเล็กๆ ขยับขึ้น พอผ่านไป 1 ปี ไม่ใช่แค่จำนวนเงินที่คุณใส่เข้าไป แต่ยังมีดอกเบี้ยที่โตขึ้น และดอกเบี้ยนี้ก็ไปสร้างดอกเบี้ยใหม่อีกต่อหนึ่ง นี่แหละคือพลังลูกโซ่ของดอกเบี้ยทบต้น เปรียบเหมือนสวนเงินงอกงาม การลงทุนที่ใช้ดอกเบี้ยทบต้น เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้นแรกอาจเล็ก ต้องรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลให้ดี แต่พอปีต่อมามันออกผล คุณไม่ได้กินผลนั้นหมด แต่เลือกเอาไปปลูกเพิ่มอีกต้น ปีถัดๆ ไป คุณไม่ได้มีแค่สองต้น แต่มีทั้งต้นเดิมที่ยังโตขึ้นเรื่อยๆ และต้นใหม่ที่เริ่มออกผลเช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไป 10-20 ปี คุณไม่ได้มีต้นไม้ไม่กี่ต้น แต่คุณมีสวนทั้งสวนที่ผลิดอกออกผลให้คุณอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการไม่ถอนผลผลิตออกไปใช้เร็วเกินไป แต่ปล่อยให้มันงอกงามต่อเนื่อง ตัวอย่างตัวเลขที่ชัดเจน สมมุติคุณลงทุน 10,000 บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10% ปีแรกเงินโตเป็น 11,000 บาท กำไร 1,000 บาท ปีที่ 2 ไม่ใช่แค่ 10,000 ที่สร้างดอกเบี้ย แต่ 11,000 ทั้งก้อนทำงาน กลายเป็น 12,100 บาท ปีที่ 3 โตเป็น 13,310 บาท พอครบ 10 ปี เงินคุณจะโตเป็นเกือบ 26,000 บาท โดยที่คุณไม่ต้องใส่เงินเพิ่มเลย ถ้าคุณลงทุนทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดือนละ 5,000 บาท ผลทบต้นใน 20-30 ปี จะทำให้คุณมีเงินหลายล้าน ทั้งที่เงินต้นที่คุณใส่จริง ๆ แค่หลักแสนเท่านั้น 2. กุญแจลับของมันคือเวลา สิ่งที่ทำให้ดอกเบี้ยทบต้นทรงพลัง ไม่ใช่อัตราผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว แต่คือระยะเวลาที่คุณปล่อยให้เงินเติบโต ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ พลังนี้ยิ่งมหาศาล ถ้าคุณเริ่มเก็บตั้งแต่อายุ 25 ด้วยเงินเดือนละ 5,000 บาท พออายุ 55 คุณอาจมีเงินเกิน 10 ล้านบาท แต่ถ้าคุณเริ่มตอนอายุ 40 ด้วยจำนวนเงินเท่ากัน คุณอาจมีไม่ถึงครึ่งหนึ่ง นี่คือเหตุผลที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า สิ่งที่ทำให้เขารวย ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดที่สุด แต่เพราะเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่เด็ก และปล่อยให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานยาวนานที่สุด ดอกเบี้ยทบต้น คือการเงิน สร้างเงิน แล้วเงินที่ได้ไปสร้างเงินต่อ แบบวนลูปไม่รู้จบ เหมือนหิมะก้อนเล็กๆ กลิ้งลงจากภูเขา ยิ่งกลิ้งนานยิ่งกลายเป็นก้อนใหญ่ และนี่คือพลังลับที่มหาเศรษฐีทั่วโลกใช้สร้างความมั่งคั่ง คราวนี้เรามาลงลึกในหัวข้อ ส่วนผสมวิเศษของดอกเบี้ยทบต้นกัน ซึ่งจริงๆ แล้ว ดอกเบี้ยทบต้นจะทรงพลังได้ ก็เพราะมีส่วนผสม 3 อย่างที่ทำงานร่วมกัน เวลา วินัย และผลตอบแทน ถ้าขาดสักอย่างหนึ่งพลังของมันจะหายไปทันที 1. เวลา time ตัวคูณดอกเบี้ยทบต้นคือเรื่องของการสะสม และเวลาเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลย ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ผลลัพธ์ยิ่งทวีคูณ ลองเปรียบเทียบง่ายๆ คนแรกเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 25 ด้วยเงินเดือนละ 5,000 บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปี อีกคนเริ่มตอนอายุ 35 ด้วยจำนวนเงินเท่ากัน เมื่อถึงอายุ 55 ปี คนแรกจะมีเงินมากกว่าคนที่เริ่มช้าถึงเกือบ 2 เท่า ทั้งที่ใส่เงินลงไปเท่ากันทุกเดือน สิ่งที่ต่างกันมีแค่เวลาที่ปล่อยให้เงินเติบโต นี่คือเหตุผลว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า เคล็ดลับความรวยของเขาไม่ใช่เพราะเขาฉลาดที่สุด แต่เพราะเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่เด็ก แล้วให้เวลาทำงานแทน 2. วินัย Discipline การลงมือทำซ้ำๆ แม้จะน่าเบื่อ หลายคนเข้าใจดอกเบี้ยทบต้น แต่ทำไม่ได้เพราะขาดวินัย ลงทุนบ้าง หยุดบ้าง ถอนบ้าง ซึ่งทำให้พลังของมันหายไปทันที การสร้างวินัยในการลงทุน คือการตั้งกฎกับตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะลงทุนทุกเดือน เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ แม้มันจะยังไม่ออกผล แต่ถ้าดูแลสม่ำเสมอ วันหนึ่งคุณจะมีสวนที่งอกงาม ตัวอย่างจริง ๆ เช่น หลายคนที่ทำ DCA Dollar Cost Averaging หรือการทยอยลงทุนเป็นประจำทุกเดือนในกองทุนดัชนี เช่น S&P 500 พอเวลาผ่านไป 10-20 ปี แม้จะไม่เคยเลือกจังหวะการลงทุนที่ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาดีเสมอ เพราะวินัยคือสิ่งที่ชนะอารมณ์ของตลาด 3. ผลตอบแทน Rate of Return ตัวเร่งปฏิกิริยา เวลาและวินัยคือหัวใจ แต่ผลตอบแทนคือเชื้อเพลิง ยิ่งผลตอบแทนสูงและมั่นคง เงินก็ยิ่งโตเร็วขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือต้อง balance ระหว่างผลตอบแทนและความเสี่ยง ลองดูตัวเลขคร่าวๆ ถ้าเงินโตปีละ 5%เงิน 1 ล้านจะกลายเป็น 2.65 ล้านใน 20 ปี แต่ถ้าโตปีละ 10%เงิน 1 ล้านจะกลายเป็น 6.72 ล้านใน 20 ปี เห็นไหมคะว่า แค่ผลตอบแทนต่างกันเพียง 5%แต่ผลลัพธ์ต่างกันมากกว่า 2 เท่า ตัวอย่างของนักลงทุนที่เน้นผลตอบแทนมั่นคง คือ Warren Buffett ที่ทำผลตอบแทนเฉลี่ยได้ประมาณ 20%ต่อปี ต่อเนื่องยาวนานกว่า 50 ปี จนกลายเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในโลก เวลายิ่งเริ่มเร็ว พลังยิ่งทวีคูณ วินัยทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องไม่หยุดกลางทาง ผลตอบแทนเลือกการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีและมั่นคงในระยะยาว เมื่อ 3 อย่างนี้มารวมกัน ดอกเบี้ยทบต้นก็เหมือนหิมะก้อนเล็กๆ บนยอดเขาที่กลิ้งลงมาเรื่อยๆ จากก้อนเล็กก็จะกลายเป็นก้อนมหึมาที่ไม่มีใครหยุดมันได้ หลังจากที่เราเจาะลึกดอกเบี้ยทบต้น และส่วนผสมวิเศษไปแล้ว สิ่งต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือ mindset ของนักลงทุน เพราะต่อให้รู้สูตร รู้วิธีคำนวณ แต่ถ้าใจเราไม่พร้อม ก็จะทนต่อแรงกดดันและอุปสรรคระหว่างทางไม่ได้ mindset ที่จำเป็นต้องมีในการลงทุน 1. คิดระยะยาว ไม่หวังรวยเร็ว หลายคนลงทุนแล้วคาดหวังผลกำไรในเวลาไม่นาน แต่พอเจอตลาดผันผวนก็ท้อใจ ความจริงคือ ดอกเบี้ยทบต้นต้องการเวลาเป็นเพื่อนสนิท ถ้าเราไม่อดทนพอ เราจะตัดโอกาสตัวเองก่อนเห็นผล ตัวอย่าง Warren Buffett ลงทุนในหุ้นโคคาโคล่ามาตั้งแต่ปี 1988 เขาไม่ได้ขายออกตอนขึ้นนิด ๆ แต่ถือยาวจนวันนี้ ปันผลที่ได้รับกลับมาทบต้นกลายเป็นมหาศาล 2. มีวินัยทางการเงิน นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่คือคนที่จัดการเงินเก่งที่สุด พวกเขามีวินัยว่าจะลงทุนทุกเดือนไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง วิธีง่ายๆ ตั้งระบบอัตโนมัติ เช่น หักเงินเดือน 10-20%เข้ากองทุนทันที เหมือนบังคับตัวเองให้เก็บ จะช่วยให้เราไม่เผลอใช้เงินไปหมด 4. ยอมรับความผันผวน ตลาดการเงินมีขึ้นก็ต้องมีลง ถ้าใจเราไม่แข็งพอ เวลาหุ้นตกเราจะรีบขาย แล้วก็พลาดโอกาสที่มันจะกลับขึ้นในอนาคต หลักคิดให้มองตลาดเหมือนทะเล มันมีคลื่นตลอดเวลา แต่ถ้าเรานั่งอยู่บนเรือใหญ่พอ เราจะไม่ถูกคลื่นเล็กๆ สะเทือน 5. เรียนรู้ตลอดเวลา เศรษฐกิจเปลี่ยน โลกเปลี่ยน วิธีลงทุนก็เปลี่ยนตาม นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจะไม่หยุดเรียนรู้ ทั้งจากหนังสือ ข่าวสาร หรือประสบการณ์จริง ตัวอย่างอีลอน มัสก์อ่านหนังสือทุกวัน แม้จะบริหารบริษัทใหญ่ ๆ ก็ยังไม่หยุดหาความรู้ เพราะเขารู้ว่าความรู้คือการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุน 5. โฟกัสที่สิ่งที่ control ได้ เราคุมตลาดหุ้นไม่ได้ คุมเศรษฐกิจไม่ได้ แต่เราคุมพฤติกรรมตัวเองได้ เช่น วินัยในการลงทุน การใช้จ่าย และการเลือกลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ คำพูดของบัฟเฟตต์ความเสี่ยงมาจากการที่คุณไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ถ้าเราโฟกัสกับสิ่งที่เข้าใจ ความเสี่ยงจะลดลงเอง mindset ของนักลงทุนที่สำคัญคือ มองยาว มีวินัย ยอมรับการผันผวน เรียนรู้ต่อเนื่อง และโฟกัสสิ่งที่ control ได้ เมื่อคุณสร้างกรอบความคิดเหล่านี้ได้ ดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานเต็มกำลัง และเงินล้านที่คุณใฝ่ฝัน จะไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม ที่เราเข้าใจทั้งพลังของดอกเบี้ยทบต้น และ mindset ของนักลงทุนไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีวางแผนการลงทุนง่ายๆ ให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานแทนเรา วิธีวางแผนการลงทุนง่ายๆ 1. เริ่มจากเงินสำรองฉุกเฉิน ก่อนจะลงทุนต้องการเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้องรีบขายการลงทุนตอนตลาดตก เพราะนั่นจะทำให้ดอกเบี้ยทบต้นหยุดทำงาน 2. ตั้งเป้าหมายชัดเจน ถามตัวเองก่อนว่า ฉันลงทุนเพื่ออะไร 1. เกษียณอายุ 2. ค่าเทอมลูก 3. ซื้อบ้าน หรืออิสรภาพทางการเงิน เมื่อเป้าหมายชัด จะรู้ว่าต้องลงทุนกี่ปี และรับความเสี่ยงได้แค่ไหน 3. ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ DCA วินัยคือหัวใจ ลงทุนทุกเดือน ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง เช่น ลงเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาท ต่อกองทุนดัชนี Index Fund หรือหุ้นพื้นฐานดี ผลทบต้นจะทำงานแม้ในวันที่เรารู้สึกว่าตลาดไม่ดี 4. เลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสม มือใหม่ กองทุนรวมดัชนี Index Fund เช่น S&P 500 คนที่มีเวลาเรียนรู้ หุ้นปันผล หุ้นเติบโต ระยะยาว เน้นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตเฉลี่ย 8-12% ต่อปี 5. ปล่อยเวลาให้ทำงาน ดอกเบี้ยทบต้นไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือเรื่องของความต่อเนื่อง ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้เปรียบ เริ่มวันนี้ดีกว่ารอให้พร้อม 100%แล้วไม่ได้เริ่มเลย การวางแผนลงทุนให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงาน ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เริ่มจากเก็บเงินฉุกเฉิน ตั้งเป้าหมาย ลงทุนสม่ำเสมอ เลือกสินทรัพย์ และปล่อยเวลาให้ทำงาน คุณจะพบว่าเงินก้อนเล็กๆ วันนี้สามารถกลายเป็นเงินล้านในอนาคตได้จริง สุดท้ายนี้ ดอกเบี้ยทบต้นไม่ได้สัญญาว่าจะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่มันคือกฎธรรมชาติที่รับประกันได้ว่า ถ้าคุณให้เวลาและวินัยเดินไปกับมัน ความมั่งคั่งจะค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน เหมือนต้นไม้ที่โตทีละน้อย แต่ไม่เคยหยุด จนวันหนึ่ง คุณหันกลับมาอีกที มันกลายเป็นร่มเงาใหญ่ที่ปกป้องทั้งคุณและครอบครัวได้ มหาเศรษฐีอย่าง Warren Buffett ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินมหาศาล เขาเริ่มลงทุนตั้งแต่วัยเด็กด้วยเงินเพียงไม่กี่ดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก ไม่ใช่เพราะเขาเสี่ยงเก่งที่สุด แต่เพราะเขาเริ่มเร็ว อดทน และไม่หยุดปล่อยให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงาน วันนี้คุณอาจยังไม่ใช่เศรษฐี แต่คุณมีสิ่งเดียวกับที่พวกเขาเคยมี นั่นคือโอกาสที่จะเริ่มต้น เงินก้อนเล็กๆ ที่คุณวางไว้ในวันนี้ แม้อาจดูไม่ต่างอะไรจากหยดน้ำเล็กๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นมหาสมุทรที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ดังนั้นคำถามที่แท้จริงไม่ใช่ว่า ดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้จริงไหม เพราะเรารู้แล้วว่ามันได้ผลเสมอ แต่คำถามคือ คุณพร้อมจะเริ่มเมื่อไหร่ และถ้าคำตอบของคุณคือ วันนี้ วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวเอง ที่ไม่รอให้ถึงวันพรุ่งนี้ก่อนจะลงมือ ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเอง เรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ